บอกเล่าสวัสดีค่ะ รถสวยน่าใช้เลขไมล์น้อยๆนะคะ 62,000 กิโลเมตรค่ะทุกท่านไมล์น้อยมากค่ะ คันนี้สภาพสวยกิ๊บนะคะ Chevrolet Colorado X Cab 2.5 LT ปี 2019 ค่ะ นี่นะคะดูเลขไมล์นะคะ เลขไมล์น้อยมากค่ะทุกท่าน เรือนไมล์ขึ้นครบปกตินะคะ ราคา 239,000 บาทค่ะ ผ่อนเบาๆ เพียงเดือนละ 3,000 กว่าบาทเท่านั้น ฟรีประกันและฟรีค่าโอนให้นะคะ เป็นรถกระบะมือ 2 เกียร์ธรรมดา 6 เกียร์ เครื่องยนต์ดีเซล 2.5 ค่ะ พวงมาลัยพาวเวอร์ มีแอร์แบ็กคู่ มี ABS กระจกไฟฟ้า มีระบบเซ็นทรัลล็อค เครื่องเสียงเชื่อมต่อมือถือ Navigator ได้ ล้อแม็กค่ะ ส่วนเครื่องมือและอุปกรณ์ช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นแม่แรงยางอะไหล่ก็ยังมีอยู่นะคะทุกท่าน รถสมบูรณ์พร้อมขับพร้อมใช้ค่ะ 239,000 บาท สดได้ผ่อนได้สนใจทักติดต่อผู้ขายตามช่องทางการติดต่อใต้คลิปได้เลย คุยเจรจานัดหมายไปดูรถตัวจริงก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อความสบายใจของท่าน แอดมินเพียงแนะนำให้ชมไม่ใช่ผู้ขายนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามกันก่อนนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ